ครับบรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้วก็แบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยแล้วก็เป็นสุข นี่คือคำพูดขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์นั้นได้ทรงเข้าใจว่ามนุษย์นั้นจะต้องผจญอะไรบ้างในชีวิตแต่ละวัน พระองค์รู้ว่าเราจำกัดทางด้านกำลังเราจำกัดทางด้านสติปัญญาเราจำกัดทางด้านจิตใจของเราบางครั้งภาระที่หนักหน่วงก็ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ใจแล้วอะไรก็ตามที่เราได้เข้ามาแสวงหาพระเจ้าเราเข้ามาเพื่อที่จะสัมผัสถึงฤทธานุภาพของพระองค์นะครับกำลังเรี่ยวแรง จิตใจที่อ่อนเปลี้ยก็จะกลับมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับผู้ที่รอคอยพระเจ้าพระองค์ก็จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงใหม่จะบินขึ้นเหมือนปีกของนกอินทรีเขาจะวิ่งแล้วก็ไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินแล้วก็ไม่อ่อนเปลี้ยนะครับนี่คือคำสัญญาที่พระองค์นั้นได้ทรงบอกกับเราทั้งหลาย